รุ่นเก่าเนาะ
จ้ะ
เพจรุ่นเก่า
รุ่นเก่ากึก
ขยับไปเด้อ
อย่ามาที่เจ้าเออไอ้เงี้ยกันเฮา
ขยับไปพุ่น ขยับไปพุ่น สวัสดีจ้า อันเนี้ย เอานั่งถ่ายยาเบาหวานมาเนี่ย
<laughs>
เริ่ม
พ่อ
จ้ะ
เพิ่นจะให้ไปเป็นพระเอกเป็นบ่
ไปเป็นพระเอก
แม่น
ไผสิให้ไปเป็นพระเอกมันสิเป็นไปได้อยู่บ่
เป็น <laughs> แล้วรุ่นเก่าเขาให้เป็นพระเอกเด้
ครับ
แม่นบ่
แม่น
ว่ามันสิโก้แท้พ่อนี่
มื้อนี้
ว้ายเบิ่งส
ผม สิพามาเบิ่ง คนดังในโลกโซเชียลใน เห็นในเพจบักเพิง
อ่ะ
โอ้ยคนติดตามอีพ่อเลาหลายครับ
นั่นนี่พระเอกรุ่นเก่า
มีโอกาสได้มายามฮอดเรือนมื้อนี้
จ้ะ
เพิ่นว่าไปถ่ายละครว่าซั้นมื้อนี้อยากมาเบิ่ง เลยมามาฮอดแล้วครับตัวจริงเสียงจริงอีพ่อ
สุบิน
พ่อสุบิน
นางแดงมาก็ได้ไปเอาเก้าอี้มาให้
จ้ะ
พ่อสุบินไอติม
แม่
โบราณ
ไอติมโบราณ ไอติมโบราณ พอเริ่มขายมาประมาณสอง
นั่งนะก่อน
พศ
พันห้าร้อย
ยี่สิบเก้า พอเริ่มขายมา
ไป โอ้ย
ตั้งแต่พศยี่สิบเก้า
จ้ะ ตั้งแต่ไม่ละบาท
เออ
เขารับเขามาคู่ละบาทเขามาขาย
จน
ไปแม่เนี่ย
ไม่ละบาท
โอ
เขาได้บาทห้นึ่งเขาได้บาทหนึ่ง
ในขนม
เออ
อืม
มันมาดีแท้
แต่จี้ทางเมืองหนองคายบ่ทันดีปานนี้
ขี่จักรยานไปเอา
จ้ะ
ซุมื้อนี้พ่อขี่หยังไป
ทางหิน บ่มี
มอไซค์บ่
บ่มีลาดยาง
จักรยานนี่ล่ะ
อ๋อ
จักรยานนี่จักรยานคู่ใจ
นี่ข้างหลังหั่น
อ๋อเอาคันนี้แหละไปขาย
คู่มือนี่ขั้นนี้ล่ะไปขาย
โอ้ยเขาเจ้าเขาเจ้าก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์เลยนะซุมื้อนี่
พอบ่เก่งมอไทย
อ๋ออีกสมัยหนึ่งเขาเจ้าห้ามขายได้ไหมเนาะพ่อเนาะ
คือมัน
บ่มี
มันไกลคนแล้วว่า
เคยเห็นขาม เคยเห็นแบกนะถ้าเขาเจ้าใส่คุนะ
บ่แล้ว
แบกนี่มีแต่บ่าวหมอนึงแบกข้ามไปฟังนั่น
อ๋อ
จับใส่คุแล้วก็แกงแกงไปจั่งซี้
<laughs> ทำไมนั่น
เป็นเป็นจั่งใดพอขายดีครับ
ก็ไข่อยู่ล่ะ
ขายแต่พศยี่สิบเก้า
จ้ะ
จนมาฮอดมื้อนี้ยังขายอยู่คือเก่า
จ้ะ
เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจนได้ รับปริญญาหลายคนแล้ว
เลี้ยงเมียก็หมดอันสามสี่คนจนอิ่มญ้อนเนาะ
ครับแม่น
<laughs>
อัน เรื่องขายนี่เนาะ
เออ
แต่ทำไมตะกี้นี่พอมันเติบดีล่ะ
อืมมันเติบ
ไปฮอดเมืองหนองคายบ่เฮินแจ้งลีล่ะ
โอ้ไปแต่เช้าเลยแต่ดึกเลย
อืม
จ้ะ
โอ
พ้อไปเอาอยู่สายฝนอยู่ดอนแดงตะกี้นี่ พอสิขี่ปั่นจักรยานไปฮอดทางดอนแดงสิเข้าตลาดชัยพรแม่นบ่
ครับ
ยังบ่เฮินแจ้งพอไปจืดยืนจอดอยู่หั่นมันแจ้ง
ถ้าเขา
ถ้าเขาเปิดร้าน
อืมได้ขายดีหมดซุมื้อบ่
จ้ะ
โอ
หมดซุมื้อ
้
ต่อมาพอมาขายทางนอก
เออ
ต่อมาพอเข้าไปทางใน
สลับหม้องขาย
ขายไปขายมาทั้งในมันคนหลายแล้วบัด
เอื้อ
เมื่อเท่าได้ขับขึ้นไปเอาอีกแล้วบัด
นั่น
อืมถีบมาบัดนี้โอ้
สองร้อย
บ่แม่นล้มอยู่หม้องทางโค้งบ่
มองทางโค้งนี่รถสามล้อเขาด่า
สะลงบ่
เมิดไอติมเมิด
ขายหมดกับหม้อง
บ่เมิดแล้วเมิดแล้วเข้ามาบ้าน
เออ
เข้ามาบ้าน
มันสะลงหัน
มันดาดปึ๊บลงกับลมทวนเลย
เออ อีพ่อเก็บบ่บัดนี้
ก็บ่เจ็บ
เออ
ดอกละก็บ่ปานนะ
แต่ว่ากลับมาให้แม่ให้บัดนี้
กลับมาอีแม่เราบ่หายดอกเราเป็นคนใจดีเติบ
โอ้
เป็นยังไงเฒ่าเจ็บบ่
มีแต่ทืบเอาซื่อ
เออเขาก็เจ้าของผู้เหยียบอันจำหันก็มาหา
เออ
สิเฮ็ดจังไดล่ะตาบ่ต้องเฮ็ดจังไดฉีดยาพอยักเข็มสองเข็มก็พอแล้วล่ะ
เออ
เท่านั้น
โอ
พอ้บ่เลี้ยงรอกเลี้ยงรองเอาหยัง
สามล้อนั่น
จ้า
เขาฉีดยาให้
จ้า
สองสามเข็ม
จ้า
เออ
จังซั่นล่ะก็มา
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่พ่อ
พอบ่เฮ็ดนามานี่ถามปีมีแต่ลูกไผ่กับลูกชายเฮ็ด
โอ้ ลูกไผ่ลูกชายเฮ็ด
แม่น
เออ ก็เซาเฮ็ดแล้วล่ะ เฮ็ดให้เพิ่นกินมาโดนแล้ว
ว้ายเว้าดังคือเฮาน้องเฮาสิบคนลิขิต
บ่
ไปเฮือนเดียวกันสิบสามคน
<laughs>
อ้ายน้องกัน
เออ
พ่อไม่รู้จักคนพ่อ
พอดีอยู่นี่พอได้เอาได้สองคน
อืม
อืม บ่มีเวลาเนาะ ก็เลยได้น้อย ขายแต่ไอติม
มัน บ่แม่นมีโพดเวลา
บ่
เฮามาคิดสภาพเบิ่งการอยู่การกินของเฮานี่เที่ยวใช้มาให้เขากินแน่
คันมันหลายคนว่าติ
จ้าแล้วก็อันยายก็บ่สมบูรณ์แน่
เออ
พยาธิยอกๆแงกๆแน่ได้สองคนก็เลยว่าเอาได้ตอนแรกได้คนหนึ่งแล้วต่อมามาแข่งคนหนึ่ง
เออ
เฮาก็เลยว่าอย่ากินยาเด้อเฒ่า
เออ
ให้มันมีอีกโลดมีแล้วเฮาไปเฮ็ดหมัน
เออ
จังซั่น
ก็เลยมีอีก
มีได้สองคน
ได้สอง
กันนี่แหละก็ผัวนางนี่แหละหมอขับนี่แหละคนสุดท้อง
เออ ลูกชายหล้าตินี่
จ้า
โอ
ลูกชายใหญ่ไปเฮ็ดงานแล้ว
้ ครับ
ลูกชายใหญ่น่ะ
นี่คือหาขายไอติมเลี้ยงลูกจนใหญ่จนซื้อรถไถราคาแปดล้านนะ
คือโม้บ่ปานนั้นดอก
<laughs>
คือรถไถบ่ยังเทื่อกับของเขาแน่ของเฮาแน่บ่จังได๋
อืม
หามานี่เงินนี่เฮาบ่เก็บดิ
ครับ
ให้ยาย
ยาย
จ้ะ
มันจังอยู่เนาะ
จ้ะ
แล้วลูกชายเฮ็ดหยังซั่นน่ะ
เก็บไว้นำเฮามันอันตราย
ฮะ
ลูกชายเฮ็ดหยังซุมื้อนี้
คนใหญ่ไปเฮ็ดงานโลอยู่โรงรถปั๊มกาดาวบ่ไปล้างรถไปเฮ็ดรถอยู่หั่น
อืม
คาแค
อืม
จ้ะตอนแรกแกไปเฮ็ดอยู่ชลบุรีกินเหล้าหลายพอก็เลยเอามา
เออ
อืม
ย่านเขาขาทิ่ม
อืม
ก็เลยมากินอยู่นี่บัดนี้
ก็เลยมานำอยู่เฮือน
<laughs>
หนักกว่าเก่าเดี๋ยวนี้
ก็ใครอยู่
เออก็ยังไข้ไข้หน่อยนึง
ใกล้พอ
อืม
จ้ะ
เออ
ก็ยังไข้หน่อยนึง
เออ
อันน่ะบ่แม่นบ่ไข้ก็ไข้หน่อยนึงอยู่
ไปขายไอติมนี่อีพ่อ
อืม
อืม
บ่มีผู้สาวมักแน่บ่
คันเว้าเรื่องผู้เฒ่านี่คันเฮาเสนอมันอยากสนองอยู่ตัว
นั่น เสนอบ่บัดนี้
บ่
ตีคันเสนอปั๊บมันสนองมาเลย
จ้ะ มันสนองโลด
เออ
คันเฮาต้องการ
เออ
คู่มือนี่
อารมณ์ดีเด้
ก็บ่ดีปานใดก็เว้าเป็นตาทั่งอยู่ เมื่อเท่านี้แหละทั้งเว้าเป็นตาทั่งกว่าหมู่ในบ้านนี่บ้านนี่ผู้เดียว
เออ เออ
นะ
ไปขายไอติมนี่เว้าจังไหนแน่คนคือซื้อดีคือติดแถวอีพ่อ
บ่เว้าจังไดก็บีบแป๊ดแป๊ดไปเขาก็ทื่อโลดบ่ตาจอดแน่ว่าซั่นจอดโลด
บ่ เขาหูจัก บ่ได้เอิ้นหาตัว
โว้ยบ่บ่บ่กระจอกปานนั้น
บ่ได้มาเด้อกินไอติมแซ่บๆบ่ได้ว่า
โว้ยบ่ว่ากระจอกโพด
เป๊กๆซื่อๆ
เป๊กๆไปจอดแม่ตาจอดหีแม่มล่ะทุบบ่ทื่อกูดอกหาข่อยทื่อหั่นเด้ว่า
ยอดอีแมว
เขา ปานนั้นพุ่นนี่
จอด จอดแล้วสู้ก็บ่ซื้อติ
ข่อยสิทื่ออยู่ตัวว่า
เออ
ทื่อเข้ามาจัดตัวหาบัดนี้
โอ้
ลังเทื่ออยู่อันในๆพุ่นนี่ ที่ให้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 เฮาไก่ซะก่อน
ยามกลางเว้นนี่ไปหาขายไอติมนี่บีบอันนี้เป๊กเป๊กเป๊ก ยามบีบนี่คิดฮอดอีแม่บ่
ว่าธรรมดาก็ขึ้นแน่อยู่แหละเนาะ
นั่น
ก็คิดฮอดอยู่แหละเนาะ
เออบีบไปบีบไป
คิดฮอดอีหยังอีแม่
ฮะ
คิดฮอดอีหยังแม่
คิดฮอดว่าโอ้กูสิได้เงินมาจ้างฮอดได้จ้างหอมแก้มยายบ่น้อมื้อนี้ว่าซั่นตัว
นั่น
เออ
คือเอาเงินให้ได้ได้หอมแก้มรถ
ว้ายสบายมาก
โอ้ย
อืมหันรวดท่านแล้ว
นี่ไปเบิ่งแวงนี่ไปเบิ่งแนวคนบีบเป๊กๆนี่
หันดิ แก่
เอาไปบีบลองเบิ่งไป
มาให้ผมบีบเนี่ยเด้อพอเด้อ
จ้าจ้าจ้าบีบเลย
โอ้ยไปแต่คืนฮอดเมียแต่น้อย
บีบ
จังซี่บ่ซ้ำนี่
ถีบเบิ่งดู
จ้าจ้าบีบแห้งกว่านั้นก็ได้
แล้วถีบเป็นบ่
ซ้ำนี่ก็ได้ขาย
จ้า อ่า
มันก็ม่วนอยู่บีบมันนิ่มดี
อ่า
นิ่มดีเนาะ
จ้า
อืมนี่นะ
นี่เป๊กเมียฮอดบ้านก็เป๊กเป๊กเป๊ก
เออเออ
โอ้ยมื้อนี้มา
ชีวิตพอเพียงเนาะ
ฮะ
ชีวิตพอเพียงเนาะ
อยู่แบบ
จ้า
พอเพียง
อยู่แบบสบาย
สบายสบายบ่มีหนี้บ่มีสิน
มีก็บ่ย่าน
เออ
มีทั้งมี แต่ว่าเฮาหาตัวนี้เฮาก็ผ่อนเข้าไป
ครับ
นี่ก็ชวนมาก ลูกนะ
มื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่ขายได้หลายปานใดพอ
ที่เว้าสู่ฟังเด้อ ยัดไปเจ็ดสิบแทงแม่นบ่
เจ็ดสิบแท่ง
จ้ะได้พันสี่นี่ล่ะ
พันสี่
อืม
จ้ะ
แล้วซื้อทุนเท่าใด
ต้นทุนมันแพงแล้ว แปดสิบแปดบาทร้อยหนึ่งก็แปดร้อย
อืม
อืม
คันก็เอาไปร้อยหนึ่งนี่สิได้พัน ได้พันสอง
อืม
อืม
กำไรนี่คันขายหมดนี่
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่ไปฮอดพุ่นเฮาไปประมาณหกสิบเจ็ดสิบ
อืม
เออ
พันที
ได้กำไรเท่าใดบัดนี้
ห้าร้อยหกร้อย
น่ะระบายแล้วบัดนี้
อืม
หกร้อยกว่าบาท
หกร้อยนี่
เพิ่เจ็ดเพิ่เพิ่เจ็ดพุ่นล่ะก็มี
คือ
ลางเทื่อบ่ฮอดเจ็ดเดี๋ยวลางเทื่อ
คันบ่กินนำทาง
ไปไป ไปไปเห็นเด็กน้อยเขามาถือเฮาแม่นบ่
ครับ
ยืนเบิ่งจังซี่เฮาอดบ่ได้ดีล่ะ
มันบ่มีเงินซื้อ
จ้ะ
ดีให้มันกิน
แทงยาวหันแทงเช้าเฮาตัดทีแทงตัดทีก่อน
เอาพ่ออยู่ไสมาซิมเด้อ
มี
เออมาซิมก่อนโอ้ย
เออ
มามามาเบิ่งนำกัน
มามา
ไปเข้าไปเบิ่ง
มามาเข้ามากุ้ม
มาไปเบิ่งไอติมกัน โอ้ยโอ้ยใส่รองเท้า
เอาน้องมาแม่
นั่นดิ
โอ
เอาน้องมากินไอติมเลยไปซื้อไอติมน้ำพอ
้ โอ้ลูกชายมาขนาดโอ้สีขาวกับเผือกให้ได้พ่อ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอา